วันนี้นะครับมาพบกับ รถ ขับสองยกสูงนะครับ ขายดีมากทั้งสองยี่ห้อนะครับ วันนี้มีทั้ง Ford Ranger นะครับ และก็มีทั้ง Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Hi-Racer ตัวยกสูงนะครับ ทั้งสองตัวเป็นตัวยกสูงขับสองจากโรงงานนะครับ ราคาถูกแน่นอน เดี๋ยวมาชมกันครับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Hi-Racer นะครับ เป็นตัวยกสูงขับสอง จากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นสีไฮไลท์ของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มาพร้อมกระจังหน้าแบบสปอร์ตนะครับ สีน้ำตาลเมทัลลิก ดูดุเข้มๆนะครับ รักษาง่ายตัวนี้โคมไฟ multi-reflector สีดำนะครับ สวยดุหล่อๆนะครับ ล้อแม็กอลลอยนะครับจากโรงงานขอบ สิบเจ็ด นะครับ ความนุ่มนวล มีเยอะมากแน่นอนนะครับ มาพร้อม กระจกมองข้างโครเมียม ปรับระดับได้นะครับ ปรับ สูงต่ำซ้ายขวาได้ สี่ทิศทางนะครับ ทั้งซ้ายขวานะครับ เป็นลายโครเมียม อ่ะ มือจับนะครับ ตัวนี้หล่อมาก บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของรถรุ่นนี้ มือจับเป็นมือจับโครเมียมนะครับ มองมาไกลๆเนี่ยมองเห็นมือจับก่อนเลยแน่นอนนะครับ คันนี้ มานะครับ แบบไม่มีกันชนท้าย แต่ถ้าลูกค้าโอเค สนใจเดี๋ยวพี่อาร์ตจัดให้นะครับ ใส่ให้ได้แน่นอนของใหม่ไปเลยนะครับ นี่คือรถสภาพเดิมๆ ภายในดุดันนะครับ สีดำสปอร์ตนะครับ ดำ สปอร์ตเลย หัวเกียร์เป็นไฮไลท์นะครับ หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์หุ้มหนัง พวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับ คันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นยังใหม่มากนะครับ ภายในยังเหมือนรถใหม่มากเลยนะครับคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดในห้องเครื่องครับ รถยนต์รุ่นนี้นะครับ พิเศษแตกต่างจาก รถยนต์ยี่ห้ออื่นตรงไหน รถยนต์ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro เนี่ยนะครับ จะโดดเด่นในเรื่องการทรงตัว และในเรื่องของแชสซีนะครับ แชสซีของรุ่นนี้ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นแชสซีที่ปลอดภัย มีความปลอดภัย ที่สุดในโลกนะครับ มีการทรงตัวที่ดีที่สุดในบรรดารถกระบะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวชมในห้องเครื่องกัน นี่คือ มาตรฐานของบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเรากล้าพูดคำเดิมนะครับว่าเราจำหน่ายเฉพาะรถสวยนะครับ ไม่สวยไม่เอามาจำหน่ายนะครับ คันนี้คือโครงสร้างตัวถังต่างๆ ไม่เคยแกะนะครับ กระจังหน้าไม่เคยแกะฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสีนะครับ แก้มซ้ายขวาต่างๆ โครงสร้างในห้องเครื่องต่างๆ ไม่เคยแกะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยจมน้ำนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาทั้งสิ้นนะครับน็อตที่มีการไขก็น่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือ น็อตน้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งเคยถอดมานะครับ อย่างอื่นไม่มีการแก้ไขใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ คันนี้เป็นรุ่นมีฝาครอบนะครับ เครื่องยนต์ วี จี Turbo นะครับ สองจุดสอง นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด รุ่นนี้บอกเลยว่าประหยัดมากนะครับ คุ้มค่ากับการใช้งานในสภาวะที่น้ำมันแพงแบบนี้นะครับ รถรุ่นนี้ยังตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัด Mazda บี ที ห้าสิบ Pro High Racer คันนี้นะครับ ขอเสนอขายนะครับ ในราคาเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ รายได้ cover นะครับ ไม่ต้องค้ำนะครับ ไม่ต้องค้ำ ไม่ต้องดาวน์ยังได้เลยนะครับ คันนี้ดอกเบี้ยนะครับ มีให้เล่นตั้งแต่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ที่นี่ดอกเบี้ยถูกแน่นอน เอกสารการออกรถง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน และเอกสารการประกอบอาชีพเท่านั้นครับ เข้ามาเลยนะครับ ออกที่ไหนไม่ได้มาหาพี่อาร์ตนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ Ford Ranger นะครับ High Rider คันนี้นะครับ เป็นรถที่หลายๆท่าน รออยู่นะครับ รถที่มาพร้อมชุดแต่งที่มาพร้อมสกูปหน้า รถที่มาพร้อมล้อแม็กแต่งนะครับ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ มาพร้อมลายนะครับ มีลายมาให้ด้วยคันนี้ อ่ะ มา มาดู โดดเด่นมาแต่ไกลนะครับ คันนี้ แน่นอน เห็นหน้าตาปุ๊บรู้เลย Ford Ranger นะครับ โลโก้กระจังหน้า ตัวหนังสือสีแดง มาแบบหน้าเหลี่ยมนะครับ มาพร้อมสกู๊ปหน้า สกู๊ปตัวใหญ่เลยนะครับ ที่ทุกวันนี้เห็นวิ่งกันตามท้องถนนนะครับ ก็จะมีรถรุ่นนี้เยอะมาก แล้วก็แต่งแบบนี้ด้วยนะครับ มีโป่งเย็บด้านข้างนะครับ แล้วก็แม็กอัลลอยแต่งนะครับ ขอบ สิบเจ็ด ลายออฟโรดนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยทุกวันนี้นะครับ จะเป็นรถแต่งออกมาในแนวนี้ คันนี้มีแหลกหลังคามาให้ด้วยด้านบนนะครับ ทุกอย่างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือของแถมนะครับ ซึ่งท่านออกป้ายแดงท่านก็ไม่ได้ของแถมแบบนี้นะครับ มูลค่าถ้าตีเป็นตัวเลขนะครับ มีหลักแสนนะครับ มีหลักแสนแน่นอน ถ้าได้ของแต่งแบบนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ท่านได้แถมไปฟรีๆเลยนะครับ อ่ะคันนี้มาพร้อมสติกเกอร์ ลายข้างนะครับ เป็นสติกเกอร์ลาย Ranger Wildtrak นะครับ สวยงามนะครับ ครับ คันนี้มาพร้อมกรอบไฟท้ายนะครับ เป็นกรอบแต่งแบบสปอร์ตสีดำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นรถค่อนข้างใหม่ บอกเลยว่า น้องๆป้ายแดงนะครับ ได้คันนี้บอกเลยน้องๆป้ายแดงแล้วได้ของแต่งด้วย คันนี้ ยางอะไหล่นะครับ ยังไม่เคยแตะพื้นนะครับ ใหม่กิ๊ก ไม่เคยแตะพื้นนะครับ สีเดิมทั้งลำนะครับคันนี้เดิมทั้งลำบอกเลยว่าภูมิใจนำเสนอมากคันนี้ อ่ะ บอกเลยนะครับว่าคันนี้สภาพป้ายแดง กินรถใหม่นะครับ ไม่รู้จะบอกว่าใหม่ยังไงนะครับ คันนี้นะครับผ่านการใช้งานมาเพียงแค่ สี่หมื่น กิโลนะฮะใหม่มากคุ้มค่าแน่นอนคันนี้เป็นรถปีใหม่ Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ สองพันยี่สิบ ใช้งานมา สี่หมื่น กิโลคุ้มค่าแน่นอน ออปชั่นภายในไม่ต้องพูดถึงนะครับมีเยอะมากถุงลมนิรภัยคู่นะครับพร้อมมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับสะดวกสบายใช้งานสะดวกสบายคุ้มค่าแน่นอนนะครับเบาะผ้านะครับรุ่นนี้เป็นเบาะผ้า มี book service มาเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกุญแจสองดอกนะครับกุญแจมาสองดอกคันนี้ เดี๋ยวไปดู ด้านในห้องเครื่องครับ มาชมห้องเครื่องกันนะครับมาตรฐานศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ไม่มีชนนะครับไม่มีแกะไม่มีทำสีนะครับห้องเครื่องหัวน็อตเดิมทุกชิ้นนะครับ เราจำหน่ายเฉพาะ รถสวยนะครับคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ หก สปีดนะฮะ ประหยัดคุ้มค่ามากเติมน้ำมันทางเลือกได้หลายตัวนะครับตัวดีเซล บี ห้า นะครับต่างๆสามารถเติมได้นะครับคันนี้ประหยัดตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอนในสภาวะน้ำมันแพงแบบนี้ยังมีรถที่ประหยัดน้ำมันขนาดนี้ให้ท่านผู้ชมได้เลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอดี้นะครับหรือเป็นเครื่องนะครับแชสซีต่างๆนะครับรถยนต์สองรุ่นนี้จะคล้ายๆกันนะครับเหมือนกันนะครับแตกต่างกันตรงยี่ห้อนะครับและอุปกรณ์ภายในภายนอกบอดี้บ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่อุปกรณ์หลักๆจะคล้ายๆกันนะครับรถยนต์สองยี่ห้อนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัวถังต่างๆนะครับหรือแคสซีพวกนี้จะคล้ายๆกันนะครับ คันนี้นะครับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับพี่อาร์ตขอจำหน่ายเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับไม่ต้องดาวน์สักบาทก็ได้นะครับงวดไม่แพงสนใจสอบถามกันเข้ามานะครับ ติดเครดิตก็ออกได้นะครับติดเครดิตบัตรอะไรต่างๆเข้ามาคุยกันนะครับเดี๋ยวพี่อาร์ตจัดการให้มีความหวังมีช่องทางการออกได้อยู่นะครับ ถ้ายังไงก็ลองมาปรึกษากันนะครับสนใจติดต่อนะครับพี่อาร์ตโดยตรงได้เลยนะครับผู้บริหารแห่งบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์แห่งนี้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด หก หก เก้า ห้า และอีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง YouTube Channel ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับทางแฟนเพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองนะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ตขอยุติการรีวิวนะครับคลิปรถขับสองยกสูงจากโรงงาน บี ที ห้าสิบ High Racer และ Ford Ranger High Rider ไว้เพียงเท่านี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ